ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou พี่ชายท่านมาจากตระกูลหลินใช่หรือไม่ หลินเฟยตีหน้าตายขณะเดินเข้ามาหาผู้ที่เคยทุบตีตนเองทั้งที่ในใจอยากจะทุบตีเพื่อระบายความแค้นมาซะตรงนั้น ใช่ข้าเป็นคนของตระกูลหลินที่ยิ่งใหญ่เจ้ามีอะไรหรือเปล่า นี่เป็นเรื่องปกติที่มีคนเดินเข้ามาถามมันหลายครั้งมันจะตอบกลับไปอย่างไม่แยแสและไม่สนใจ แต่ตอนนี้ต่างกันเพราะมันกำลังอารมณ์ดี ข้าอยากรู้ว่าตระกูลหลินที่ยิ่งใหญ่เป็นยังไงบ้างชาวบ้านเช่นข้านึกภาพที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นไม่ออก ข้าจึงตามหาคนในตระกูลหลิน ชายหนุ่มตระกูลหลินหัวเราะออกมาดังลั่นโดยไม่สนใจคนรอบข้างนั่นทำให้หลินเฟยรู้ได้ทันทีว่าไอ้โง่บัดซบนี้กำลังจะคายเรื่องราวในตระกูลหลินออกมา หลินเฟยยังคงอดทนรอให้ชายหนุ่มบัดซบคนนี้หัวเราะให้เสร็จทั้งที่หลินเฟยอยากจะจัดการใจจะขาด จนในที่สุดชายหนุ่มก็หยุดหัวเราะพร้อมมองหลินเฟยอย่างจริงจัง ตระกูลหลินกวาดซื้อทาสมามากมายตอนนี้กำลังฝึกอยู่ซึ่งอีกไม่เกิน1 เดือนทั้งหมดจะพร้อมให้ตระกูลใช้งาน เจ้ารู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้นบ่อนพนันของเมืองนี้จะถูกจัดการตอนนี้ตระกูลหลินทรงอำนาจมากนักมันเกือบจะเทียบเท่ากับตระกูลใหญ่ที่อยู่ในเมืองราชาได้แล้วแค่มีเวลาอีกสัก10 ปีเท่านั้นหลินเฟยตาโตเพราะหลินเฟยไม่คิดว่าการขยายอำนาจของตระกูลหลินจะรวดเร็วถึงเพียงนี้ แน่นอนว่าทั้งหมดต้องมาจากพรสวรรค์ของลูกชายและลูกสาวของหัวหน้าตระกูลหลินคนปัจจุบันขอบคุณมากพี่ชายที่ทำให้ข้ารู้ว่าตระกูลหลินยิ่งใหญ่เพียงใด หลินเฟยป้องมือและเดินออกไปอย่างเร่งด่วน เดิมทีหลินเฟยไม่ต้องกลับไปที่บ่อนพนันแล้วก็ได้แต่ในเมื่ออยู่มานานย่อมเกิดความผูกพัน หลินเฟยต้องกลับไปแล้วเตือนเรื่องนี้กับหนิวซานจือผู้อาวุโสหนิวซานจือข้ามีเรื่องจะบอกกับท่าน หลินเฟยที่พุ่งเข้ามาเมื่อพบหนิวซานจือก็พูดขึ้นทันทีซึ่งมันทำให้หนิวซานจือทำสีหน้าตกใจอย่างมากเจ้าไม่ได้เป็นใบ้หรอกหรือ ข้าไม่ได้เป็นใบ้เพียงแต่ข้าไม่อยากพูดเท่านั้น เรื่องนั้นช่างมันเถอะผู้อาวุโสตอนนี้ข้ามีเรื่องบางอย่างจะพูด ข้าอยากให้ท่านผู้อาวุโสยุบบ่อนพนันแห่งนี้แล้วจากเมืองนี้ไปเพราะตระกูลหลินมีกำลังคนเพิ่มขึ้นมากอีกไม่นานพวกมันจะจัดการกับบ่อนพนันแห่งนี้และนอกจากนี้ข้าจะมาลาท่านด้วยข้าจะออกจากเมืองนี้แล้ว หลินเฟยคิดดีแล้วเพราะถ้าหากยังอยู่ในเมืองนี้ต่อไปก็คงไม่ได้อะไรเพิ่มเติมแล้วการเดินทางไปที่ป่าอสูรสำหรับหลินเฟยมันไม่ได้ใช้เวลาเพียงวันหรือ2 วันก็ไปถึงแต่หลินเฟยต้องใช้เวลา 2-3 เดือนเลยทีเดียวเรื่องนั้นข้ารู้อยู่แล้วและข้าเองก็กำลังจะออกจากเมืองนี้ไปเหมือนกัน แล้วสมบัติของเจ้าล่ะจะทำยังไง เจ้าจะขนไปยังไงหมด หนิวซานจื่อเองก็คอยสอดส่องตระกูลหลินอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน และตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่ตนเองจะต้องจากเมืองจันทรานี้ไป ท่านผู้อาวุโสช่วยตีสมบัติของข้าเป็นเงินแทนได้หรือไม่ หากเป็นเงินข้าสามารถนำไปได้ทั้งหมด หลินเฟยคิดดีแล้ว เพราะสมบัติเหล่านั้นมันไม่ได้มากมายอะไร โดยส่วนที่เป็นสมุนไพรถูกใส่เข้าไปในน้ำเต้า แกนอสูรและเม็ดยาต่างๆ หลินเฟยก็เก็บเอาไว้กับตัว ไม่มีปัญหา เจ้ารอสักครู่ไม่นานข้าจะให้คนนำเงินไปให้ หลินเฟยป้องมือเคารพหนิวซานจื่อแล้วออกไป ครั้งนี้จะเป็นการแยกจากกัน และไม่รู้ว่าหลินเฟยจะมีโอกาสได้เจอหนิวซานจื่ออีกหรือไม่ นี่คือเงิน หวังว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีก หัวหน้าชายชุดดำพูดขึ้น ขณะยื่นถุงเงินให้หลินเฟย ถึงชายชุดดำจะไม่ได้คุยกับหลินเฟยบ่อยนัก แต่ระยะเวลาหลายปีมานี้ มันต้องปกป้องหลินเฟยอย่างลับๆ ช่วยไม่ได้ที่ชายชุดดำจะมีความรู้สึกดีๆให้หลินเฟยอยู่มาก ขอบคุณมากผู้อาวุโส ข้าเชื่อว่าสักวันหนึ่ง เราจะได้เจอกันอีก หลินเฟยป้องมือและเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้ชายชุดดำยืนงงอยู่กับที่ เพราะมันคิดว่าหลินเฟยเป็นใบ้มาโดยตลอด ถึงสักทีสินะ หลินเฟยพูดขึ้นมาหยุดตรงหน้าสมาคมรับจ้าง โดยสมาคมนี้มีอยู่ทุกที่ มันรับจ้างคุ้มกัน หรือแม้กระทั่งจ้างไปเด็ดหัวศัตรูก็ยังได้ แต่สมาคมนี้ไม่ได้รับงานมั่วๆ ก่อนจะลงมือสมาคมจะตรวจสอบ ทุกอย่างจะต้องขาวสะอาด หรือไม่ แล้วแต่คนระดับสูงของสมาคมจะตัดสินใจ ข้ามาจ้างวานคนคุ้มกัน ข้าต้องการเดินทางไปที่ป่าอสูรทางตอนเหนือ หลินเฟยพูดออกมาอย่างสงบ แต่คนที่ทำหน้าที่ส่งงานไปยังผู้รับจ้าง กลับขมวดคิ้ว เพราะป่าอสูรทางตอนเหนือนั้นอันตรายอย่างมาก ข้าลืมบอกไป แค่เดินทางไปส่งข้าที่หน้าป่าก็พอ คนดูแลพยักหน้า จากนั้นจึงเดินขึ้นไปชั้นสองของสมาคม ไม่นานมันก็เดินลงมาพร้อมกับคนอีก10คน โดยทั้ง10คนค่อนข้างแข็งแกร่ง 8 คนมีลมปราณรวมขั้น 4-5 อีก2คนมีปราณก่อนเกิดขั้น 2-3 นี่คือคนที่จะคุ้มกันคุณชายไปที่หน้าป่าอสูร เพราะนี่คือการเดินทางไกล ราคาถึงอยู่ที่20เหรียญทอง และทางสมาคมก็มีรถม้าที่ใช้สำหรับการเดินทางให้กับคุณชาย หลินเฟยมองดูคนทั้ง10อีกครั้ง นั่นแสดงว่าทุกคนเคยต่อสู้อย่างโชคโชนมาก่อน ตกลง ตอนนี้ให้ทั้ง10คนเตรียมตัวได้ เมื่อพร้อมข้าจะออกเดินทางทันที หลินเฟยจำเป็นต้องจ้าง เพราะตลอดการเดินทาง หลินเฟยต้องทำความเข้าใจเจตจำนงของกระบี่ให้ลึกซึ้งมากกว่าเดิม และจากที่หลินเฟยคาดเดาเอาไว้ ในการเดินทางครั้งนี้ต้องผ่านหมู่บ้านเล็กๆอีก 3-4 หมู่บ้าน ซึ่งแน่นอนว่าคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ หลินเฟยจึงอยากจะป้องกันเอาไว้ก่อน ขอเวลาสักครู่ พวกข้าต้องใช้เวลาเตรียมเสบียงและของต่างๆ หลินเฟยไม่ได้ว่าอะไรก่อนหันหลังกลับ หลินเฟยเดินเข้าไปในเมืองเพื่อหาซื้อกระบี่ เถ้าแก่ กระบี่เล่มนี้ราคาเท่าไหร่หรือ หลินเฟยเลือกกระบี่ง่ายมาก แค่ยกมันขึ้นมาดู เพื่อหากระบี่มีน้ำหนักพอดีมือ เมื่อเจอถึงถามราคาทันที จากนั้นหลินเฟยจึงจ่ายเงินพร้อมถือกระบี่เดินกลับไปที่สมาคม เพื่อรอเดินทาง คุณชายท่านมาพอดี ตอนนี้พวกเราเตรียมตัวเสร็จแล้ว หัวหน้าคนคุ้มกันออกมาพูด ซึ่งหลินเฟยก็พยักหน้า จากนั้นหลินเฟยจึงเดินขึ้นไปบนรถม้า พร้อมกับวางกระบี่เอาไว้บนตัก ออกเดินทาง การเดินทางของหลินเฟยเริ่มขึ้น ตอนนี้ได้ผ่านไปครึ่งวันเท่านั้น แต่สำหรับหลินเฟย มันเหมือนกับผ่านไปเป็นปี เพราะหลินเฟยได้เข้าสู่สภาวะการหยั่งรู้ในเรื่องของเจตจำนงแห่งกระบี่ กล่าวคือหลินเฟยถูกตัดออกจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์ พี่ใหญ่ คนที่จ้างวานเรามาดูเหมือนจะฝึกลมปราณไม่ได้ แต่ทำไมถึงยกกระบี่เล่มนั้นได้ ระหว่างเดินทาง คนคุ้มกันเริ่มพูดคุยด้วยเสียงที่เบาที่สุด เพราะมันคิดว่าคนธรรมดาเช่นหลินเฟยคงไม่มีทางได้ยินแน่ๆ เรื่องนั้นข้าไม่รู้ ข้ารู้เพียงแต่ว่าเราถูกจ้างวานมา เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอ มันไม่ได้สนใจ เพราะมันก็แค่คนที่ถูกจ้างวานมา เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่น ผ่านไป10วันกับการเดินทางราบรื่นมาโดยตลอด และใน10วันมานี้ แม้แต่หัวหน้าคนคุ้มกันก็ไม่แยแสในตอนแรก ก็เริ่มมีความสนใจในตัวหลินเฟยมากขึ้นเรื่อยๆ มันแอบมองหลินเฟยผ่านช่องรถมาเข้าไปบ่อยครั้ง แต่สิ่งที่มันพบคือหลินเฟยนั่งโดยมีกระบี่วางเอาไว้บนตักตลอดเวลาวันนี้ก็เป็นอีกวันที่มันแอบดู แต่ดูเหมือนว่ามันจะโดนกระรอกหางดาบที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาไล่เอา โดยที่ตัวหัวหน้าคนคุ้มกันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ากระรอกหางดาบที่เป็นสัตว์อสูรที่พบได้ทั่วไปมันรู้ได้ยังไง น่าแปลกจริงๆ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่ใช่เรื่องของข้า หัวหน้าคนคุ้มกันบ่นพึมพำขณะทำสัญลักษณ์มือ ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านแรก ซึ่งหัวหน้าคนคุ้มกันตัดสินใจเข้าไปเติมเสบียงเพิ่มเติม เพราะหมู่บ้านถัดไปมันอยู่ไกลมาก หากเสบียงหมดขึ้นมา นั่นหมายความว่าพวกมันต้องออกล่าสัตว์กันเอง ซึ่งมันจะทำให้เสียเวลาจนทำให้การเดินทางล่าช้าลงกว่าเดิม แยกย้ายกันเพื่อหาซื้อเสบียงมาเพิ่ม เป็นแค่การเพิ่มเติมเสบียงเท่านั้น ทั้งหมดไม่ได้หยุดพักในหมู่บ้าน ระหว่างที่คนคุ้มกันออกไปหาเสบียง ภายในรถม้ามีบางสิ่งเกิดขึ้น ทั้งหมดเป็นเพราะหลินเฟย ตอนนี้รถม้าทั้งคันกำลังสั่นเบาๆทั้งคัน แต่ไม่นานรถม้าก็หยุดสั่นไป พร้อมๆกันนั้น บริเวณต้นไม้ใหญ่ที่มีใบไม้บางใบกำลังร่วงหล่นลงมา มันถูกบางสิ่งหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ดูเหมือนการเข้าถึงเจตจำนงแห่งกระบี่ขั้นสูงสุด มันไม่ใช่อะไรที่ทำได้ง่ายๆ ข้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หลินเฟยเข้าใจเจตจำนงแห่งกระบี่มากขึ้น จนมาหยุดอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง ซึ่งมันเหมือนกับลำดับขั้นของเจตจำนง แต่หลินเฟยกลับไม่รู้ว่ามันมีการแบ่งระดับอย่างไร และมีกี่ระดับ และเท่าที่หลินเฟยสามารถทำได้ในตอนนี้ คือการปลดปล่อยคลื่นกระบี่ออกไปโจมตีศัตรูที่อยู่ในที่ห่างไกลได้ อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ